วัดอะไรบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าน้องหมาวันนี้ยังยอมฉันไหมมาลองดูเบาๆนะลูกไม่ต้องดึงกันนะมาขอ pattern ง่ายๆนะลูกนะเป็นการชี้นำแล้วเวลาสังเกตผมเดินนะผมต้องการชี้นำผมไม่ต้องการบังคับให้มอคค่าทำตามถามว่ามีสิทธิ์เลือกง่ายมากวิธีเนี้ยเดี๋ยวไหมนั่งหมดเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้ามอคค่าเก่งมากลูกมอคค่าคอยเก่งมากครับมอคค่าคอยเก่งมากลูกมอคค่าคอยเก่งเก่งมากครับมอคค่าคอยมอคค่ามาเร็วมาค่ะเร็ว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  good job เห็นหูไหมหูลูกเก่งมากครับเห็นปะพูดง่ายคือไอ้ท่า leader walk ครับจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรรุนแรงแต่ว่าไอ้ที่รุนแรงคือลูกเราอ่ะหมายถึงว่าทุนของลูกเราอ่ะครับตอนแรกที่เราเจอกันอ่ะมันเป็นเด็กยังไงเขาก็มีหน้าที่อย่างอื่นนะอย่างเช่นอย่างที่บอกคือโฟกัสเงี้ยนั่งมองไปสิชมแต่ว่ามะค่ามีนะแต่เราไม่ค่อยได้เรียกใช้ eye contact สวยหูกระดิกเนี่ยหูกระดิกนี่มันต้องมีตัวนี้นี่ฮะส้ม
ครูเอก มีใบรับรองจาก คาเรน เพลเยอร์ อะคาเดมี่